สวัสดีครับ มาดูฟาร์มหมูนะครับ ฟาร์มหมูเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่ พ่อทอดไร่บ่เนี่ย พื้นที่ไร่หนึ่งนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงมีครบทุกอย่างครับ มีนี่ครับหมู 14 ตัว นะครับมีแม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์หมู แม่พันธุ์หมู เรามาดูที่อื่นนะครับ มาดู หมูน้อยก็มีนะครับ หมูเล็ก มาดูหมูเล็กนะครับ นี่ครับ นี่หมูเป็นไง ครับ
เอากระป้อยมึงเป็นหยัง มึงก็จะกินแล้วมั้งอ่ะ
หมูเลี้ยงหมูครับเลี้ยงหมู เบิ่งไก่บ่มีไก่บ่ ไก่ครับ ไก่บ้านไข่บ่เนี่ย เพราะว่าไข่ก็มีอยู่ดิเนี่ย เปิดหวังไหนบ่ออกบ่ไก่ ไก่ครับไก่ ไก่ ออกไก่1 ไร่นะครับ มีหอดลงสี มีลงสีพร้อมครับมีลงสีอยู่นะ
ลูกสีเขาสีเข้า
ลงสีสีเขา สีเขาให้หมู
สีเขาห้ามให้หมู
สีเขาให้หมูห้ามให้หมูครับนี่ ผู้ใดอยากมาสีก็สีได้ครับ มีแทงน้ำพร้อม แดดแดดแดดครับแดด น้ำก็มีครับได้น้ำไว้ใส่ น้ำก็มีครับน้ำก็มี ไก่ก็มี โอ้มีทุกอย่างเลยไก่ มันเท่าบ่พอเนี่ย
แม่น
มันขึ้นมา2 โล2 บาทกว่าไหม2 บาท 65เลยขี่มา บักคุ้งครับบักคุ้งเนี่ยบักคุ้ง มีว่าบักคุ้งเลย บักคุ้งก็มีครับไร่หนึ่งครับไร่หนึ่งปลูกมันพร้อม เลี้ยงหมูพร้อม ขี่มันก็ล่องหนีมานะครับ ฮะ เศรษฐกิจพอเพียงไร่หนึ่ง นะครับ นี่ครบทุกอย่างเลย ขี่หมูอันนี้ยังนี่หมูป่าบ่ หมูป่าครับนี่ หมูป่าครับหมูป่า หมูป่า2 ตัว
นี่บ่กบบ่ป่าบ่
บ่อกบก็มีครับนี่ไร่หนึ่ง
ไอ้พอมันเข้าจับมีแต่กบใหญ่แหละเนาะจับเบิ่งแน่
ไหนกบนี่บ่พ่อกบ
บอกกูกับพี่แบงมาขอทางผิด
อ๋อจะบ่หนีบ่พ่อ
มันสิหนีไปไสเดี๋ยวนี้ มันมาสิออกได้จับตัวใหญ่เด้อให้ลูกเบิ่ง เราอย่าเอาตัวน้อยเด้อ
นี่ครับกบก็เลี้ยงก็ครับกบนี่
เอากบเอาแม่ใหญ่ๆเหลืองๆนั่นให้เบิ่ง
กบ พ่อบอกคือจับง่ายเนี่ย
โอ้ยกบเลี้ยงเนาะ
บ่
เสียวยานอยู่บ่ อันเด้แม่ใหญ่นั่นเดี๋ยวเห็นอยู่นั่น ไอ้เด็กก็เดี๋ยวเห็นอยู่ต่อหน้าเจ้าน่ะ
กบ พ่อมันจับกบวิธีจับกบแบบบ้านๆนี่ครับกับจับกบแบบบ้านๆป๊าด
อันนี้ <laughs> นี่ตะรุ่นนี่แหละ
กบครับเนี่ย นี่
สองโตโล
มันมีตัวว่ะ
โอ้ยมาเต็มคอกแล้วเนาะ
ว่า
ย่ำคืนก็เต็มเบิดแล้วเอา
โอ้
โอ้น้ำกับบ่มี
กูน่ะจับง่ายเลยมึง
ง่ายตัวมันเต็มน้องอยู่เนาะ
จับ เอามันหนีไปใส่ดิ
ทีนี้ไปใช้มันไม่มีบ่งออก
แต่ไฟมันหอมดิ
ไอ้ มือใดมีแม่ง
อ๋อกบนี่ครับ
มือใดบ่มีแม่งก็บ่
ไรหนึ่งเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แบบพอเพียงครับเนี่ย ดูนะ
กบหลายแท้
กบหลายเลย
นี่น่ะจับบ่ได้
อันนี้โอ้แม่นไม่ตัวเดียว
บ่
โอ้ยเขาบ่กินกบ
พ่อก็แบ่งมัน
เข้าไปพุ่น อันนี้อันหอยขมบ่แม่นแบง
อ๋อ
หอยขม
มันเป็นบ่อไผบ่อมัน
โอ้เป็นบ่อให้มันเนาะ
อันนั้นหอยบ่อปลาอันนี้บ่อกุ้ง
อ๋อ น้ำบ่สูบน้ำมาบ่น้ำมันหมดอ่ะ
โอ้ยน้ำบ่ทันเอามาเทใส่ เตียงมาใส่ก็ได้
บ่อกบบ่หอย อันนี้บ่อยังพ่อ
หอยขมอันนั้นบ่อปลา
บ่อปลาก็มีครับ
อันนั้นบ่อกุ้งนั่น
อันนี้กุ้งฝอย
กุ้งฝอยก็มี
กุ้งฝอย
เฮ็ดไปเท่าที่
<laughs> กุ้งฝอยมีทุกอย่างไรนึงครับมีทุกอย่างเลย
ใส่แม่กุ้งฝอยบ่เห็นโตมันเลย
เอา
บ่อกุ้งฝอยอันนั้น มันบ่เห็น
ว่าคนรักไปกินหรือเปล่า
ศึกษาใส่บางบ่ได้แก้ศึกษา
นี่นะครับไรหนึ่งเศรษฐกิจพอเพียงมีทุกอย่าง
บักคุ้งกับพี่จะหมากข้าวอีหยังนี่
หมกหุ่ ง
บ่หมากหน่อยเนี่ยบักคุ้งพูดต้นมันหมาก
หมกม่วง
ข้าว
บักม่วงต้นมันหมากวะ
มะพร้าวมีหมดเลยครับเนี่ย
หน่อไม้น้ำไร
พูดต้นมันย้อนใส่พุ่น ทางนี้บ่มีดอก
จุดหินทางกับนี้
หอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ต้นที่หิมทางบักหอยมีนี่เด้
ได้บอกหอย ได้
เบิ่งอยู่บ่แม่สิกำให้เบิ่ง
หอยเอามาเอาแม่มาลง YouTube ด้วย
หอยจูบ
หอยจูบไปนะจ๊ะ
เอา เดี๋ยวพ่อมันก็ ไอ้บ่เศร้าเถอะ
ไอ้บ่นั่น
ไป
หอย
เหมือนโอ้จาก
อีกำพ้อยว่าติ
เดี๋ยวให้เบิ่ง
อ๋อหอยจูบนี่บอกโอ้ยต่ำหูเนาะ
ซูมเบิ่งแหน่
จำหุ่งเนาะว่าซั่น
นี่ต่ำหูไหม
นี่เลี้ยงไว้ในหนองมัน
โอ้
จะมาที่ไหน
เออคือใหญ่แท้
หอยหน่วยใหญ่
บางหอยใหญ่เฮ้
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
อ๋อหลาย
หอยพันเนื้อกำมงเดียวได้นี่
หอย มีมาทุกอย่างเลยเนาะ
แต่ว่าทางเขาเฮ็ดอัน
ข้างเขา
ยางมา
ย่านกบออกฟองเลยเฮ็ดจังซั่นไว้
บ่แม่นอันทางยางมาบ่แม่
ห่วยเพิ่น มาได้ปลูกเฮือน เฮือนหลังนึงบ่ได้ม้างออกมานั่น ข้างบนนั่น
มีทุกอย่าง
ตัวอย่าง
มีทุกอย่างเลย
แต่ต้นมันจะมาไงข้าว
นี่ครับมันก็มี หมกคุ้งก็มี โอ้ครบครับ
ต้นผักหวาน
นี่ครับเป็นแนวทางครับ บ้านเฮาสวัสดีครับ